ดิฉัน สุเมธินี วงศ์รุ่งโรจน์ ผู้จัดการแผนก Advisory Service ที่แผนก Advisory Service เราทำการสำรวจตลาดในเชิงลึก ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ การออกแบบและการจัดการ โดยมักจะร่วมกับที่ปรึกษาอื่นๆ เช่น สถาปนิก นักวางแผน วิศวกร และผู้สำรวจ พร้อมลงพื้นที่จริงเพื่อเก็บข้อมูลและนำมาวิเคราะห์ เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจ เรานำความรู้และทักษะจากเครือข่ายบริษัททั่วโลกของเรา มาพัฒนาและนำประยุกต์ใช้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง บทบาทของทีมคือ การมุ่งเน้นไปที่กลยุทธ์การพัฒนา การตลาด การเงิน และการจัดการของโครงการ เพื่อช่วยในการเพิ่มประสิทธิภาพผลตอบแทนสำหรับนักพัฒนาและนักลงทุน ผู้เชี่ยวชาญจะช่วยกำหนดเป้าหมายการลงทุนที่เป็นไปได้ตามเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของธุรกิจและภาวะตลาดณปัจจุบัน โดย Colliers เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญอยู่ทั่วทุกภูมิภาค พร้อมนำเสนอโซลูชันที่ตรงตามความต้องการและเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณในทุกขั้นตอน บริการหลักของเราคือ การศึกษาความเป็นไปได้และการใช้ประโยชน์สูงสุดและดีที่สุด โดยพิจารณาจากการวิเคราะห์ตลาด การพัฒนาแนวคิด การพัฒนางบประมาณการลงทุน และกำหนดการดำเนินโครงการ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ การตรวจสอบทางเทคนิค หรือ Feasibility และ Due Diligence การพัฒนาไซต์ การวางแผนหลัก และการศึกษาแนวคิด รวมถึง 3D Massing Urban and Master Planning การวิเคราะห์และการเลือกไซต์ ด้วยการตรวจสอบและยืนยันการควบคุมอาคารและการแบ่งเขตอาคาร ที่ปรึกษาการร่วมลงทุน ให้คำปรึกษาด้านกลยุทธ์ในภาคย่อยเฉพาะของอสังหาริมทรัพย์ อย่างเช่น การพัฒนาที่ซับซ้อนหรือ Mixed Use ที่อยู่อาศัย และอพาร์ตเมนต์ อุตสาหกรรมการโรงแรมและการพักผ่อน อาคารสำนักงาน ศูนย์การค้า คลังสินค้า และทรัพย์สินทางอุตสาหกรรม ขอให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจว่า Colliers จะสามารถเร่งความสำเร็จให้กับธุรกิจของคุณ